ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็มีการจัดกิจกรรม Walk Rally ค่ะ โดยทางวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้มีการจัดกิจกรรม Walk Rally ครอบครัวคุณธรรม สายใยรักครอบครัว ผูกพันมั่นคง สร้างสุขที่ยั่งยืน ขับเคลื่อนส่งเสริมครอบครัวคุณธรรม ที่ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดกิจกรรม Walk Rally ครอบครัวคุณธรรม สายใยรักครอบครัวผูกพันมั่นคง สร้างสุขที่ยั่งยืน เพื่อเสริมสร้างและปลูกฝังค่านิยม วัฒนธรรมและคุณธรรม จริยธรรมที่พึงประสงค์ ให้แก่ครอบครัวผ่านกระบวนการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมตามแนวคิดครอบครัวเข้มแข็ง ตลอดจนการส่งเสริมพัฒนาครอบครัวคุณธรรม และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกลไก และเครือข่ายในการส่งเสริมพัฒนาครอบครัวคุณธรรม โดยมีหัวหน้าส่วนราชการวิทยากรและเครือข่ายเยาวชนสร้างสรรค์ วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกิจกรรม
กิจกรรมดังกล่าวมีสมาชิกในครอบครัวก็คือเด็กเยาวชนพร้อมผู้ปกครองจากโรงเรียนและชุมชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน สิบห้า ครอบครัวรวม สามสิบเจ็ด คนเข้าร่วม โดยจัดให้มีกิจกรรมที่เน้นการปฏิบัติและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประกอบด้วยการเสวนา หัวข้อบทบาทคุณธรรมของครอบครัว สร้างภูมิคุ้มกันด้วยหลักมัธยัสถ์และความซื่อสัตย์ วิธีแห่งครอบครัวคุณธรรม สานสัมพันธ์เชิงบวกด้วยความรักและความเข้าใจ เสียงสะท้อนจากใจเด็กและเยาวชน กิจกรรม Walk Rally ฐานที่หนึ่ง ออมมัธยัสถ์สมุดพกครอบครัว ฐานที่สอง สานสัมพันธ์ครอบครัว กิจกรรมทำอาหารร่วมกัน กิจกรรมมอบความรักและความผูกพันในครอบครัว มาลาบูชาคุณ และกิจกรรมหนึ่งความดีล้านความรักภูมิใจพักพระพันหลวงครับ